คนที่เกิดราศีกันนะคะในช่วงปี 2569 นี้นะคะจะมีเรื่องของการงานเป็นยังไงบ้างนะคะการงานของคนที่เกิดราศีกันนะคะในปี 2569 นี้นะคะ จะเป็นการงานที่ต้องระมัดระวังนะคะอาจจะมีคนคอยว่าร้ายหรือว่าเอาคุณ ไปว่าร้ายในเรื่องของการทำงานหรือว่า อาจจะแย่งผลงานของคุณนะคะในช่วงเวลานี้ได้นะคะหรืออาจจะ ทำดีเอาหน้านะคะผลักภาระงานให้กับคุณนะคะทำให้คุณเหนื่อยได้ในช่วงเวลานี้ค่ะ ความรักนะคะ ตอนนี้นะคะจะไม่ค่อยมีดวงความรักเกิดขึ้นนะคะใครที่ยังไม่มีคู่นะคะช่วงนี้ก็ยังไม่มีคู่เข้ามานะคะหรือว่ามีคนเข้ามาให้สนใจนะคะแต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วนะคะตอนนี้ก็จะมุ่งเน้นแต่การสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินหาทองเข้ามาในชีวิตนะคะคนที่เกิดราศีกันนะคะการเงินของคุณนะคะ จะเป็นการเงินที่ อาจจะ มีโชคมีลาภได้นะคะแต่จะเป็นโชคมีลาภจากเด็กนะคะหรือ คนที่อายุน้อยกว่านะคะ แต่เป็นโชคเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ได้เป็นโชคใหญ่นะคะ และบางคนนะคะอาจจะ ไม่ได้มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะคะอาจจะต้องเหนื่อยในเรื่องของการทำงานนะคะ หาเงินนะคะโดยใช้ แรงกายแรงใจของเรานะคะเพื่อที่จะได้มานะคะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็อาจจะได้มาจากงานที่ เล็กๆน้อยๆนะคะที่ต้องเก็บเล็กผสมน้อยนะคะในช่วงเวลานี้คนราศีกันนะคะสุขภาพร่างกายนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ต้อง บอกว่า ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะบางทีอารมณ์จะแปรปรวนได้ง่ายหงุดหงิดง่ายใจร้อนง่ายนะคะในช่วงเวลานี้หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ สุขภาพที่เกี่ยวกับเรื่องของทางเดินหายใจนะคะอย่างเป็นหวัดนะคะหรือว่าภูมิแพ้อากาศนะคะ ในช่วงเวลานี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ สุขภาพร่างกายที่เล็กๆน้อยๆนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่เกี่ยวกับเรื่องของทางเดินหายใจเป็นหลักนะคะหรือว่าอารมณ์ที่ไม่ค่อยนิ่งนะคะ บางคนที่ใจร้อนนะคะแนะนำให้ลอง ปฏิบัติธรรมนะคะเพื่อสงบจิตสงบใจนะคะเพื่อที่จะทำให้อารมณ์คุณนิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เวลาทำอะไรจะได้มีสติค่ะก็ขอให้คนที่เกิดราศีกันทุกคนนะคะโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วย